มาเลยครับผม โนเซนเจอกับเนเวอร์ไดและตัวซ้ายมาครับกังโคโนไปก่อนและโดนหัวไปหนึ่งเมตรและโดนสวนกลับมาน็อกดาวน์ไปเลยครับ โฟนก๊อตมาแล้วตัวอีกตัวหนึ่งมาเลยครับ มาเลยครับ มาแล้วจังหวะนี้
First blood. Double kill.
โอ้ double kill ฮะ
อ้าวจาขอบเก็บ double kill
โคตรตึงจาขอบแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาเลย let's go ยังไงดีล่ะคู่นี้ ยังไงดีล่ะ คู่นี้สูสีนะแป๊บหนึ่งนะ มาครับผม โนเซนฮะ ซาเชอร์ ฟอนการ์ดซูชิบารอน ทางด้าน Never Die ND นั่นเองครับ
เอ้ยนะบางนะจาคอบ
Midnight พูซี่ จาคอบสองคิวมากี้นี่ ข้ามหน้าต่างไม่มีใครนี่
เอาละครับผมจังหวะนี้ ขึ้นนายนกดาไปเลยอ่ะแล้วตัวด้านหน้าปาดไปอ่ะแล้วเจอตัวไม่ไหนเก็บทางด้านซูซี่ไปได้ครับซัดเซอร์เลยด้วยสวนกลับไปหัวนกดาไปเลยครับตัวด้านหน้าแล้วเดินนกดาไปเลยครับ
First blood.
ชาคอบว่าไงเดเก็บอีกแล้วครับ
เก็บอีกแล้วครับตัวนี้โคตรจะออนไฟแต่เพื่อนไม่เอาเลยเลย พูซี่มาครับจะชุบทันแล้วบ้าวงบีบมาเหมือนจะทันฮะ มาแล้วครับซูซี่ กูพ่ายเฮียเลยเนี่ย Ya kalau ada yang masuk muncul kata atau apa cung pasal mu รัว มาเลยครับผมโฟนกอดโคตรจะออนไฟแต่เพิ่งได้1คิวมันนี้มันกงงงไปนะบางทีแล้วทางด้านซูซี่ครับเห็นตัวด้านหน้าปะ ซูซี่ผู้หญิงปะเนี่ย ถามจริง นั่นไง ซูซี่บอกขอสักคิดหน่อยละกัน แล้วได้ด้วยครับโอ้แล้วมีการกระโดดยิงครับตัวนี้บอกเลยว่าโคตรพริ้วนะบางนะอ้าว
Double kill.
แล้วพูซี่เอจาคอบเหมือนไม่ใช่จาคอบเลยเหมือนพูซี่จะเอาได้หรือใครวะงงเฉย มา โอ้หมดตี้ไปเลยครับแล้วเป็นทางด้าน
Triple kill.
triple kill ของโฟนก็อตครับ โคตรจะมัน เอาเรื่อง บอกเลยว่าเอาเรื่อง คู่4แข่งจบเลยนะ สำหรับโซลอตกับ NR Gaming อ่ะเป็นโซลอตที่เอาชนะด้วยสกอร์7-3 นะ อันนี้คือคู่5นะครับที่อ่านคลิปอยู่ก็คือ No Sense กับ ND Never Die อ่านสั้นๆดีกว่าชื่อย่อนะ NZ อ่ะอันนี้คือ NZ นะที่กูจับภาพอยู่อ่ะส่วนทีมที่2ก็คือ ND จะได้ง่ายๆกูจะได้ไม่ต้องพูดชื่อยาวฟูซี่เข้ามาแล้ววิ่งเนียนๆจอโคโนกับแตกแล้วส่วนไป ดาวแต่ตัวก็ดังก็ไปตัวด้านหน้าก็ตังไอ้วัวไปยังไม่มีใครนกดาว แต่ฝั่ง
First blood.
เนนโอ้ยเกือบเสียวระเบิดแล้วกู ซูซี่จ๋าเธอทำอะไรตรงนี้เนี่ยฉันกำลังจะปาระเบิดค่ะปาไปแล้วค่ะ โดซากิค่ะเจ็บเจนิดนึงนะคะแต่กูโคตรตึงไงจ้าขอบอกมาดิกูขอดันหน่อยละกันประชิดมาเพื่อจะเอาซูซี่กับโฟนก่อนแล้วมีทั้ง3ตัวเลยครับตรงนี้ทางด้านโนเซนแล้วจะขอบวิ่งสแลปสแนปออกมาไม่ใช่สแลปครับแล้วตาตัวด้านหน้าซูซี่น็อกดาวน์ไปแล้วกาโกโนโคตรสวยจอดนี้แล้วเก็บ triple kill ฮะ
Triple kill.
แม่จะโม้เท่าไหร่อ่ะ จาขอบแม่งโคตรตึงอ่ะเนาะ กูพูดอะไรเนี่ย เข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทีมต่อไป คู่6แข่ง เวลา 21.00 เอ้ย 21.30 น.เป็นทางด้าน FOG เจอกับ Black Team Blacklist eSport นะฮะ Blacklist ส่ง2ทีมแต่Blacklist ทีมหนึ่งเข้าทีมหนึ่งตกครับวันนี้มาดูว่า จะฝ่าฝืนไม่ใช่ฝ่าฝืนดิโอ้กูเรียกฝ่าฝืนได้ไงวะ จะฝ่าไฟแดงไปแล้วโอ้กูเรียกไฟแดงได้ไงวะยังไม่ไฟเขียวเลยอ้า ฮะ น็อกดาวน์ไปเลยครับ
First blood.
ไม่รอดครับสำหรับโฟนกอดมิดไหนอยู่ใส บารอนบอกว่าอะไรของมึงวะเนี่ยมิดไนยิงหัวไปเลยบารอนบอก ไม่ใช่โฟนกอดเข้ามา ซูซี่สกาสีชมพูเมื่อกี้เป็นฟาร์มาสสีเหลืองส้มนะ อันนี้เป็นสกาสีชมพูครับ ทางด้านจาขอบออนไฟจัดๆแล้วก็ไปปาตัวด้านหน้าไปน็อกดาวน์ไม่เหมือนจะน็อกดาวน์แต่ดูสกิอุ้ยเลยละ3 2 1 4 5 6 7ซูซี่ยังเล่นไม่ได้นะครับจังหวะนี้แล้วทางด้านโนเซนเหมือนจะเอาความชัยชนะเข้ามา เป้ม เฮ้ย 2-1 เอาไม่มีไอวอลมีครับ เหมือนตัวซ้ายจะเข้ามาโอ้แล้วดักขวากลางโคโน่ประชิดอย่างนี้ต้องถอยไปเล่นเงินที่อื่นแต่เล่นไม่ทันนะซูซี่ก็สุดท้ายตัวครบของเราแล้วเอามาได้แล้วป่าแล้วมันมินไนจะเจาะไอวอลแล้วอุ้ยพุซซี่ครับไม่ใช่บุญใน ซูซี่ปาดหัวได้หนึ่งครับเอาเลยฮะ1-1ครับจังหวะนี้จะต่างฝ่ายต่างมีคนน็อกดาวน์คนละฝั่งครับโอ้ยแล้วยิงฟรีครับเห็นตีนอยู่ใกล้ๆต้นไม้แล้วก็ซัดไปครับ3-1ครับ
Triple kill.
เอาเรื่องว่ะ ND Never Die ครับ เอา ศูนย์คิวของเอ้ยหน้าบางนาหน้าบางหน้าโฟนก็ออกซ้ายมาแล้วจะเล่นไม่ได้ครับพื้นที่มันกว้างไปแล้วถ้าโดนสวนกลับมาเนี่ยเขาจะเล่นยังไงเพราะว่าลงกันไปถ้าไม่มีคนเล่นมันก็จะตายไงโอ้ บารอนฮะ หัวชมพูกับกระเป๋ากระต่ายสีชมพู เหมือนจะดูคู่หู เป็นวงกลมสีชมพูแล้วเบอร์2ทางด้านโฟนก็เหมือนจะโดนชาร์จเลยครับโอ้แล้วช้าไปนิดหนึ่งครับ จะโคบได้หรือเปล่าเหมือนโคบได้ครับสำหรับซูชิ ไม่ใช่ซูซี่นะกูอ่านว่าซูซี่เฉยเลยบางทีก็ซูซี่บางทีก็ซูชิ จะขอบนกดาวไปครับ ตัวนี้ครับมาดูว่าจะเบิกสกอร์แรกให้กับทีมตัวเองและเชื่อกับซูซี่เอซูชิ
First blood.
ซูชิบอกขอป้าหน่อยนะคะแล้วได้ด้วยค่ะ ได้ด้วยค่ะ แล้วเป็น score kill ให้กับเขาแล้วอุ้ยมิดนายยิงหัวอีกแล้ว
Triple kill.
มิดนายยิงหัวอีกแล้ว อาเกนิกา DNA ลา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 นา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  Ashmoshe Pala baby หมาผมมิดไหน เอ๋ยนะบางนะยังไม่ได้คิวเลยนะจ๊ะ ซูซี่บอกฉันได้2 kill แล้วเนาะ งงจ่อยโอ้โหแล้วด้านหน้าเป็นปาตัวด้านหน้าและเป็นสกอร์แรกของเขาเลยครับจาขอบบอกว่า
First blood.
กูยังไปไม่ถึงหรือมึงยิงกูละ มาครับผมบูซี่ง้างระเบิดลงไป โดนระเบิดนิดเดียวไม่น็อกดาวน์โดนประมาณครึ่งหนึ่งของชีวิตชลปาส่วนกลับไปเหมือนกันแล้วเหมือนจะโดนชัด ระวังกระโดดลงไปนะเพื่อนนะ ง้างระเบิด1 2 3หลังเก้าอย่างนี้ก็ไม่รอดอีกครับ พูซี่ขึ้นมาด้านบนเหลือซูจิอีกแล้วครับตัวโคบ AWM 1 เม็ด 2 เม็ดไม่โดนนัดที่ 2ครับ
Double kill.
เฮ้ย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  เอาวะ เอาวะมาว่ะสองคนนี้ต้องล้างแค้นหน่อยแล้ว ต้องล้างแค้นครับ ต้องล้างแค้นให้ได้ปาช่องนั้นไปแล้วปึ้มโอ้โดนแค่130เองเหรอ
Triple kill.
โอ้และมิดไนท์ มึงจะลาดกูทำไมเนี่ย กำลังจะได้คิวอยู่แล้ว โอ้ โอ้อารมณ์เสียหมดเลย มิดไนท์เนาะ เอ้ยนะบางนาบอกว่ากูกำลังจะได้คิวเลย มึงมาปาดคิวที่11ของตัวเองเฉยเลยมิดไนท์ โนเซนวันนี้แปลกๆนะฮะ ไฟมันยังไม่เริ่มไง มึงยังไม่ก่อขึ้นไง ไฟมันยังไม่เริ่มเลยนะเฮ้อ ปาระเบิดไปฮะ เบ้มไง โอ้ระเบิดสูสีจัดๆอะไม่ใช่สูสีดิหลายสีจัดๆเลยอะ มิดไนท์เกมนี้เหมือนจะได้ MVP ด้วยนะเพราะว่าห่างกับจาคอบประมาณ4 kill อะ คือจาคอบจะตีเสมอต้องได้เก็บ4ในด่านนี้ MVP ไม่มีผลนะฮะแค่แบบโชว์ตึงโชว์เทพแบบ เผื่อมีทีมไหนมา เห็นเข้าตาอะไรเงี้ย แบบขอดึงเข้าทีมหน่อยละกันเห็นแบบอู้ on fire in the possible MVP in the game and แบบอู้ว้าวลูกซองชาร์เจอร์แล้วเข้าไปเต้งเต้งน็อกดาวน์ครับ บอกเลยว่าตัวเองน็อกดาวน์แล้วอ้าวไม่ยิงไม่ยิงอย่างนี้เข้าหน้าต่างมาปัดขวามายังไม่โดนแล้วเข้าไปชาร์จตัวด้านหน้าสับลูกซองไป1 เม็ดแล้วโอ้ยจุกสวยแล้วกูแล้วเพื่อนลัดครับมินนายบอกว่ากูจะ on fire คนเดียวแล้วเข้าไปปาดตัวด้านหน้าแล้วตัวเองกำลังจะน็อกดาวน์แล้วส่วนไปเป๊ะเป๊ะไม่น็อกดาวน์ตัวเองน็อกดาวน์เฉยเลยแล้วทางด้านปูซี่เข้ามาแล้วชาร์จไปเข้ากลางโคโน่ครับตอนนี้บารอมโคตร
First blood.
on fire ไม่ใช่บารอมนะเป็นทางด้านฟอร์ดฟอร์ดก็เอาไม่ได้ฮะ
Double kill.
และเป็นเอ่ยหน้าบางนะเปิดคิวได้เลยครับ โอ้โหสุดมันเลยว่ะคู่นี้ โคตรจะสุดมันเลยฮะ คือแบบ ฝั่งนี้ก็แบบ ท้ออ่ะคือฝั่ง ND คือท้ออ่ะ ขนาดทีมตัวเองนำนะแต่ท้อมีอยู่คนเดียวที่ท้อตอนนี้คือเอ้ยนะบางนาครับ ท้อมากครับ เพราะยิงยังไงเนี่ยคือทำได้แค่ damage อะยังไม่ได้ kill ถ้าขึ้น score kill เนี่ยมันจะทำให้กระตุ้นจิตใจให้ดีขึ้นฮะ มาดู damage กันบ้างฮะ6-1ครับ damage สูงสุดอยู่ที่มิดไนท์ครับ 3,500 ครับ kill ก็อยู่ที่มิดไนท์ครับ12 kill โอ้โหตายแค่ครั้งเดียวโอ้เวอร์ เวอร์จัดเวอร์จัด ตายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นฮะส่วนพูซี่ก็ตายครั้งเดียวเท่านั้น ตายเยอะสุดก็เป็นบารอนกับ ซาเชอร์อะไรของมันวะ ตายไป7เดี๋ยวตายเยอะสุดละ โฟนก็ถือว่าเล่นดีนะ เหมือนเป็นตัวแบกของทีมเลยกูไม่น่าชมเลยดาวเลยเนี่ย จาคอบกูจาคอบคือแบบ คือโอ้ไม่น่าชมเลยจะชมอยู่แล้วเมื่อกี้ยังไม่ทันชมเลย
First blood.
ยังไม่ทันชมเลยมันตายแล้วดูนะเด็กกูจะชมนะคนนี้ก็เก่งเหมือนกันเอาเสือเข้ามือเฉย <laughs> พูซี่นี่เก่งนะ เก่งมากเลยนะ ทำดีทำต่อไป
Double kill.
ซูชิ โห แล้วโฟนก็ เรียบร้อยซูชิก็สุดท้ายขอจับภาพช็อตนี้
Double kill.
เรียบร้อยพูซี่เก็บไป 7-1 ครับ โนเซนตกรอบฮะ ND เข้ารอบครับ MVP เกมนี้ครับต้องมอบให้เขาจริงๆครับ สำหรับ JS2S Meets Nice สังหารไป12ครับ damage 3,820 ครับสุดยอดครับคนนี้ ใครจะซื้อตัวรีบซื้อเลยครับราคาอยู่ที่80ล้านปอนด์นะหรือประมาณ 3,000 ล้านบาทนั่นเองครับ เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไป let's go.